ตัดจูอะแค่นั้นแหละ
มันเป็นลูกๆของไอ้มาโค
ฮะ โอ้ยังไม่เอายังไม่ยังยังไม่จบกับคนนั้นอีกเหรอวะ
ป่าพอดีไปย้อนดูคลิปเก่าๆของพี่เบอร์เบลิเฟอร์
อือหือ
เฮ้ยกูเจอแล้วเว้ย
กูต้องอ้างเองถึงพี่เขาด้วยไหมเนี่ย
เจอแล้ว อุ้ยชิตชิตชิต
โอ้อะลวงครับพี่น้องครับ
อย่าเบียดดีลังเกล
เจอเนี่ยครับ พูดถึงเวลิเฟอร์นี่กูไม่ได้ไปพูด กระแทกแดกดันในคลิปใครนะไม่ได้เหมือนสะเอือกครับ
อืมร้านอยู่นี่
<laughs> นี่มันเสียสีกี่คนวะเนี่ย
เออ ไอ้เฮียแล้วกูเจ้าของคลิปด้วยเนี่ยเอ้ยเออใช่
อุ้ย
โหลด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  โอเคเว็บที่หกไปอยู่ไหนดี
ตรงนี้โดดได้ปะวะ
อ๋อได้จุก
โดดได้ นิดหน่อย
ได้แต่จุกเฮ้ยอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้
เฮ้ย ทำไมกูเจอคนอ้าแขนวะ
ดีกว่าอ้าขา
ไม่งอ่ะ
ฉีกแข้งฉีกขาล้ามอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ละเฮ้ย
โอ้
แน่อยู่แถวนี้กว่า ดีไหมวะ เฮียเสียวเสียวพา
ปืนปักเป้ากูวาร์ปไปไหนวะเนี่ย
เสียวพาทีมล่มวะ
กูยิงปืนปักเป้าอันนี้ เจ็ดเคมันเกาะฟรีนี่หว่า เอ้ยอยากได้สิ
เตรียมเตรียม
เวทเวทเอามาอยู่ห้องนี้
วะ
โอ้
เฮ้ยเฮีย เสียสละกูเสียสละ กูเสียสละ
เฮ้ยจุดเกิดหนีหนี จุดเกิดเว้งเว้งเว้ง
ไอ้กูหนี หนีมาแล้ว กูอยู่หน้าร้าน กูว้ามาหน้าร้าน
โอ้โหมันทิ้งเฟซไพ่กูตัวหนึ่งเกือบแล้ว เฮ้ยปากก้อนหนีแล้ว ตามข้าพเจ้ามาคอมอน เอออยู่เนี้ยอยู่เนี้ยมันมาทางเดียวช่วยยิงช่วยยิง
ตอนนี้อยู่หน้าร้าน ไปแล้ว นี่อะไรเนี่ย สีอะไรวะ ไอ้วาร์ปกูมันสีอะไรวะกูลืมดู
เออเฮ้ยปาระเบิดไป
ที่กดปะเอามันไม่ติด
ปูม
ติดดิ ยิงบนแม่งเลยไอ้เหี้ยตกมาเจ็บนิดเจ็บหน่อย เจ็บนิดเจ็บหน่อย
ระเบิดไปกิน
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
ตรงนี้ไง
โอ้ กระจุย
กระสุนเต็มอก
ระเบิดไป ตั้ม <laughs> รอรอรอ
ปืน ตรงนี้มีปืนตกอยู่อ่ะ ไอ้กูไม่ได้คิวเลย
โอ้โห
โดดแม่งเลย แหลกชิบหาย
ตูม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  Reloading กลับบ้านไปดูดนมซ้ายตัวกรีดเอือเละ ที่หนึ่งแห่งการฆ่าครับพี่น้องครับ โอ้โห
ตั้งแต่ลง Windows ใหม่แม่งแหลกว่ะ
โอ้แล้วกูคนถ่ายไม่แหลกหรอครับ
ไม่ปกติกูเล่นสักแมปมันจะไม่แหลกเลยไงวันนี้แม่งแหลกชิบหาย
เปิดไฟ ปั๊ม
ของร้านมันลงอะไรให้กูวะเนี่ย ตัวอะไรเกต โอ้ยอยู่ใต้ตีนกูเลยเนี่ย
โป่งโป่งปามโป่งโป่งปามโป่งโป่ง ชิวชิว โป่งโป่งโป่งปามโป่งโป่ง โอ้โหไอ้เหี้ย ระเบิดน้ำร่องมั่งเลย ปั๊ม
ไม่กูเป็นหัวห้องเฉย
ไปร้านไปร้าน ไปร้านครับพี่น้องครับก็คือเฮดช็อตแม่ง ไปร้านไปร้านแล้ว
วิธีไปร้านของพวกคุณมันกระจอกงงย
แม่งว้าไปเฮียเกียนงอกง่อยเลยมึงอะ
ปิ้วไปแหละไอ้เหี้ยเย้กูถึงร้านแล้วเย็ดเก้ เก่งจังเลย ถึงร้านคนแรกเลย ไปถึงคนสุดท้ายเป็นหมา
ไอ้สัตว์ กูจะวิ่งแข่งกับหมอทันไหมเนี่ย เฮ้ยน่าจะทันเราทำอย่างนี้เว้ยเราเกียนหมอ เฮ้อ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 
โดดแม่งเลย
ไม่มี hard cannon ตกอยู่กระบอกนึง
ไม่เอาฮะไม่เอา เฮ้ยไปที่เดิมที่เดิม หมอหมอ หมอกระเด็นเหม็นกระดอพี่น้อง เฮ้ยไปขึ้นบนกัน
ที่เดิมไปที่เดิมใช่ไหม
ที่เดิมใช่ที่เดิมไปเร็ว
กูจัดให้ปุ๊บมาแล้ว
ไอ้เฮียแม่งโคตรไว
ที่เดิมถึงแล้ว
เออ
กูมึงอยู่ห่างตั้งร้อยเมตรมึงจะมาทันเหรอ
หมอมันวิ่งไวอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
มึงดูสายดิเนี่ย
มาแล้ว วิ่งมาแล้วมึงคนละข้างเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
What อะไรเหรอ
มึงเห็นฟ้าร้องไหม
ทำไม
มึงเห็นอะไรกลมๆบนฟ้าไหม
ไม่เห็น
วาร์ปวาร์ปกูแม่งไปติดบนเมฆ
ไอ้เหี้ย มึงคิดได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหดูดิ
เฮ้ยเฟซพาวมา
ทำไมตายเหรอ เอายังไม่ตายเลยวะ ไอ้เหี้ย reload ตอนอะไรอะไรตอนนี้เนี่ย
เฮียสองตัวเลยเว้ยเฮ้ยอ้อยเฮียใช่ไหม
ร้อย
ขอเวลาโหลดโหลดโหลดเออ
สปอนไปฝั่งนั้นเหรอ
เฮ้ยเขาอยู่ฝั่งนี้กันปากกอนเขาอยู่ฝั่งนี้กันเว้ย
เอ๊ะแต่คุย เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้มึงมึงทำไมช่องอากาศมึงมีมวลอากาศด้วย เอ็ดเด้ มันเปิดช่องกลางอากาศได้ด้วยวะ
เบนเอ้ย ดูหลังหน่อยเอ้ย
นะ โอเคเดี๋ยวกูไป หลังแอนเหรอ สุดชีวิตสุดเขตตู
ตั้ม
ม
กระจาย พอแม่กระโดดมา
เละเป็นแฮม
โจ๊ก
อะไร
แฮมป้อง
เงียบกันทำไมวะเฮ้ย
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
แล้วมึงพูดทำเหี้ยเลย
อ้าวไอ้เสือกวนตีนแล้วเหี้ยเอ้ยแม่ง เอ้ยระเบิดแดก
โอ้เย reload อีกควย
กระโดดคิดที่ค้อนหัวเออเละ
ไอ้ผียิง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 
กระจุย เฮ้ย ผีล่องหน
ทำไม
ผวนอย่าผวนอย่าผวนมันไม่ความหมาย
ผงล่องผี ผีล่องหงผงล่องหี
เออ
ผีล่องหนผงล่องหี
เออเออ
มีอะไร มันมีผงด้วยเหรอ
<laughs> ไม่รู้รู้อย่างเดียว
ผีมีผงด้วยเหรอ ผงมีผีเย็ดแค่ไม่เกี่ยวกันไอ้สัตว์
ผีไม่เหลือ ผวนไม่เหลือ
ไม่เกี่ยวกันเลยครับ
<laughs> พยายามจะหาคำผวนใหม่แต่เอ้ย
อาจจะมีสิงมีหงครับสิงมีหง
คงมีหี
งงมั้งงงสิงมีหง
งงเลยงงเลย
เก็บไปคิดแล้วกัน
มุกควายเครียด
หรือเจ็ดนัด
เออเฮ้ยตัวยิงตัวกรีด
หมดแล้ว
นั่นระเบิดไปกิน ตั้ม กระจุย กระจุยเออเฮ้ยปิวเยเคฟัดโลด้า
โอ้สวยงาม
โคตรโหดอ่ะไอ้ฟัดโลด้าผีปิวไอ้แต่เอ้ย เอาไปกินไอ้สัส ตุ้ม เฮ้ยตัวเลยตัวเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเอออยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าว ไอ้เฮียแม่งไปหาปลาคอนเฉยเลย
โอ้หัวแดงไม่หอมไหมเรา
เฮ้ยเฮ้ยใครกรีดใครกรีดใครชาวล็อกชาวออกมือ เอาเบิดไปกินระเบิดไปกินระเบิดไปกินไอ้สัส ตั้ม เฮ้ย กระจุย ไปไปร้านไปร้าน
ออน เออ
ไปร้านไว้ไปร้าน
ร้านอะไร
เฮ้ยใครไปใช้เดี๋ยวเป็นหมาเว้ยจำไว้ไอ้เหี้ยร้านไปทางไหนวะ
ผลมากกูมอง ไปกันได้เลยจบนี่กูเลิกละ
ที่ตรงนั้นมันใกล้กว่าเว้ย
ร้านบ่งบอกให้ถึงว่าเราต้องเดินลงล่างครับพี่น้องครับ
ดูก็รู้แล้วครับ
ครับ อยู่นี่ปะวะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ไปอยู่กับกูอยู่กับกูสองตัวเลยเฮ้ย
ได้เวลาบอสแล้วจะเอาไงดี สายเดิมแล้วกัน
มาบอสแล้วเหรอ
เออ
ไม่รู้เลยเนี่ย
ต่อไปนี้จะซื้อระเบิด
อาหารอร่อยอร่อย
ทำไมตังกูมันฟูอย่างนี้วะ
ไม่ใช่อะ
นะ
บอมไพบอมเจอ
งงเนี่ยร้านอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
เออเออเอาตังมากัน เฮ้ยกูซื้อแล้วไม่ต้องแล้วปาคอนมึงอ่ะซื้อมึงต้องซื้อมึงต้องซื้อระเบิด
เฮ้ยอยู่เดี๋ยว
เอาไป
มีแล้ว
เอารอให้เบนให้เบนให้เบนไปให้เบนให้เบนให้เบนยังไม่ซื้อ
เต็มแล้ว เต็มหมดแล้ว
ใช่ไงก็ให้เบนไงให้เบนซื้อระเบิดไป
กูมีแล้ว
อ้าว เฮียต่างคนกันเฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วเราจะอยู่ไหนดีเฮ้ยกูรู้แล้วอยู่นี่เว้ยอยู่นี่อยู่นี่
ระเบิดกูเต็มแล้วแต่ อยู่กับโลก อยู่กับกู กูจะอยู่กับป้ากูรักป้า
ไอ้เฮียกวนตีนแล้ว เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่วางแม่งตรงเนี้ย
เปิดป้ามาก่อน เปิดฉุกเฉิน นี่แม่งยิง missile เข้าวาร์ป
เอ้า
เอออยู่ไกลอยู่ไกลมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไม่เกิดข้างๆ
แต่เดี๋ยวมันก็เดินลงมาแล้ว
เก็บตรงนั้น
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยให้มันมาทางเดียวอ่ะบอก
โอ้ยก็ทางนั้นแหละหนีแล้วหนีแล้ว
มันจะมาทางไหนเนี่ยเบนซ์อยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ในร้าน
เฮ้ยปากรดูคนละทางมึงดูฝั่งนู้นไปกูดูฝั่งนี้
เดี๋ยวกูดูตรงกลาง
ไอ้เบนแม่งเกรียนเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย reload กระสุนรอเลย
เฮ้ยรอสน
เป็นไรวะ
มาแล้วเว้ยเสียงเสียงว่าอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮียโดนอู้โอ้
ไหนวะ
หนีหนีหนีอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โคตรแม่งยิงทำไม
ไหนอะ
ยิงอยู่
โอ้โหเออเอากูเกือบตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไปแล้วไอ้เหี้ยมันวิ่งไปไหนละ
หมอฮีให้กูหน่อยหมอ หมอฮีให้กูหน่อยไอ้เหี้ยหมอเร็วๆ
ร้องปลาหลอกลูกเลยไอ้เหี้ย
หมอเหี้ยอะไรมันมาแล้ว
เดี๋ยวกูตาย อ้าวเออมึงไม่ได้หมอนี่หว่า
ไหนอยู่ไหนเหี้ยเอ้ยเห็นอะไรละ
ตาย
วะไม่แม่งเดินลงมาข้างล่าง
ตายห่าไอ้เหี้ย เย
เย้ประก็รณ์
ด ปะกอนเราเป็นครั้งแรก โอ้โหเฮียกูเกิดใหม่เลย
นี่มันกูอยู่ทางจริงเลย โอ้โหอยู่มันต้องๆเลย
โอเคก็จบไปสำหรับคลิป Killing Floor นะครับ ล่าตัวเฮียในเรือ โอเควันนี้ก็จบกันไปก่อน สวัสดีครับ